มัสยิดเนี้ยะมะตุ้ลอิสลามปีกา ทะเบียนมัสยิดเลขที่สามสิบ ตั้งอยู่หมู่ที่เจ็ดตำบลสองคลองอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา เป็นมัสยิดที่อยู่ในการกำกับดูแลของคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดฉะเชิงเทรา เป็นชุมชนที่มีประชากรมุสลิมเป็นสบุรุษไม่มากนัก ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ทำบ่อเลี้ยงปลา โดยเฉพาะปลาสลิด ทำสวนเกษตร มีธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ร่มรื่นและสวยงาม ชุมชนปีกาเป็นชุมชนพหุสังคมวัฒนธรรม ทุกศาสนิกอยู่ร่วมประชาคมด้วยความรักความเข้าใจที่ดีต่อกัน มีสัมพันธไมตรีและเอื้ออาทรต่อกัน เป็นประชาคมสันติสุขมาอย่างยาวนาน จากกาลอดีตจวบจนปัจจุบัน เมื่อวันที่สามธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก มัสยิดเนี้ยะมะตุ้ลอิสลามปีกา ได้รื้อถอนอาคารมัสยิดหลังเดิมเพื่อก่อสร้างอาคารมัสยิดหลังใหม่ โดยคณะกรรมการมัสยิดได้เริ่มก่อสร้างอาคารมัสยิดหลังใหม่นี้ ด้วยการลงเสาเข็มตามมาตรฐานที่กำหนดโดยวิศวกรโครงสร้าง เพื่อเป็นรากฐานอาคาร เทคานคอนกรีต ขึ้นเสาโครงสร้าง และก่อผนังบางส่วน โดยคณะกรรมการมัสยิดได้รับทุนดำเนินการเบื้องต้น สองล้านสี่แสนบาท จากผู้มีจิตศรัทธาเพื่อการนี้ นั่นคือตนฮัจญีสมหวังเสน่หา ชิคซาอิดมุฮัมมัดอับดุลเราะห์มาน ซึ่งเป็นชาวอาหรับ จากการประสานความอนุเคราะห์ของฮัจญีทวีรัตน์ ฮัจญะโซเฟียสุทัศน์ และฮัจญะสุวรรณนิมา โดยคณะกรรมการมัสยิดได้มอบหมายให้อิหม่ามตอฮาวงประเสริฐ อิหม่ามประจำมัสยิดคอยเรียตุลอิสลามียะห์บางกะสี และรองประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดสมุทรปราการ เป็นประธานโครงการก่อสร้าง อาคารมัสยิดเนี้ยะมะตุ้ลอิสลามหลังใหม่นี้ด้วย ยี่สิบแปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คณะกรรมการมัสยิดได้จัดงานการกุศล เพื่อระดมทุนก่อสร้างมัสยิดหลังนี้อีกครั้งหนึ่ง โดยได้รับความกรุณาจากท่านอาจารย์อรุณบุญชม จุฬาราชมนตรี ให้เกียรติเป็นประธานพิธี ในการวางแผ่นอิฐใต้ฐานมิมบัตของมัสยิด มีศรัทธาชนจากหลายพื้นที่มาร่วมงานครั้งนี้อย่างมากมาย ทั้งนี้คณะกรรมการมัสยิดได้จัดมอบโล่เกียรติคุณ แก่ผู้ให้การสนับสนุนผู้บริจาค เพื่อการก่อสร้างมัสยิดให้เป็นเกียรติประวัติสืบไปด้วย จากการระดมทุนการจัดงานครั้งนั้น ทำให้คณะกรรมการมัสยิดสามารถดำเนินการก่อสร้างได้อย่างต่อเนื่อง ทำให้เห็นชิ้นงานปรากฏขึ้นอย่างน่าภาคภูมิใจยิ่ง อาทิการก่อผนังฉาบปูน ก่อสร้างโดมและหออาซาน การก่อสร้างภายใน ตกแต่งพื้นด้วยหินอ่อน ปรับปรุงมิมบัตและเมียรอบ ทาสีภายนอก ติดตั้งระบบไฟฟ้าแสงสว่าง และไฟฟ้าภายในอาคาร ติดตั้งเครื่องเสียง เพื่อการอาซาน และการละหมาดประจำเวลา ทั้งนี้คณะกรรมการมัสยิดได้รับบริจาคเครื่องปรับอากาศจำนวนสี่เครื่อง และพัดลมเพื่อใช้ในอาคารมัสยิดจากคุณยูซุฟนิมา มัสยิดเนี้ยะมะตุ้ลอิสลามปีกา ได้ก่อสร้างเสร็จสมบูรณ์ด้วยความร่วมมือร่วมใจจากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ในเดือนกรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยใช้งบประมาณก่อสร้างไปทั้งสิ้นประมาณ สามล้านบาทเศษ แม้เป็นอาคารมัสยิดที่ไม่ใหญ่โตโออามากนัก แต่มัสยิดหลังนี้คือความภาคภูมิใจ ความปลื้มปิติของประชาคมมุสลิมในหมู่บ้านปีกาทุกๆคน ในโอกาสอันเป็นสิริมงคลยิ่งนี้ คณะกรรมการมัสยิดจึงได้ติดตั้งป้ายชื่ออาคารมัสยิดเป็นภาษาอาหรับ และจะทำการเปิดป้ายอาคารมัสยิดโดยท่านอาจารย์อรุณบุญชม จุฬาราชมนตรี เพื่อเป็นเกียรติประวัติสืบไป ในการจัดงานเปิดป้ายอาคารมัสยิดเนี้ยะมะตุ้ลอิสลามปีกาครั้งนี้ คณะกรรมการมัสยิดมีเจตนามั่นคง ที่จะนำรายได้จากการจัดงานใช้จ่ายในกิจการของมัสยิด และส่งเสริมการศึกษาอิสลามแก่เยาวชนมุสลิมในประชาคมบ้านปีกาสืบไป เป็นข้อคิดสำหรับประชาคมมุสลิมว่า มัสยิดจะสวยงามยิ่ง เมื่อมีศรัทธาชนเข้ามาทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยหัวใจอันพิสุทธิ์ต่อเนื่องและยาวนานตลอดไป นั่นคือความสวยงามของมัสยิด อามีน ยาร็อบบัลอาลามีน วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์ วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ ขอขอบคุณท่านผู้มีจิตศรัทธาที่ร่วมกันบริจาคทุกท่าน ที่ทำให้ชาวปีกามีมัสยิดหลังใหม่ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมบริจาคในครั้งนี้ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์
ครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับหรือว่าผู้มีจิตศรัทธาทุกๆท่านนะครับที่ได้ร่วมกันบริจาคนะครับแล้วก็ได้มาเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการที่จะมา ทำให้มัสยิดนี้นะครับสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์